สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวทีวีลาวHDแล้วก็ลาวสตาร์นะครับของวันที่ 12 เดือน 10 พ.ศ. 2568 นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์นะหาเลขเด่นนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามแนวทางใหม่กันเลยเนาะนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ทีวีก็หลุดไปนะครับส่วน ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ก็เข้าเนาะชุดวิน3ตัว2ตัวนะครับก็เข้าหมดนะครับ มาตามมาต่อนะครับสำหรับลาวทีวี ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ก็3แนวทางนะครับ เรามาดูลาวทีวีกันก่อนนะครับ ลาวทีวีนะครับวันนี้ ชุดวินนะครับ 78234 78234เลขเด่น <coughs> เลขเด่นได้เลข7กับเลข8นะครับ ก็เน้นในที่ เลข7ใครชอบเลข8ขอไปครับเน้นในที่เลข8นะครับ ก็จะเป็น82 83 84นะครับใครชอบ7จับที่เลข7เนาะ72 73 74ส่วน3ตัวนะครับจับไปที่283แล้วก็284 ชุดที่น่าลุ้นที่สุดก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ283 83นะครับ เน้นในที่เลข8วิ่งรูดนะครับใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับต่อที่ ลาว HD นะครับชุดวิน45901เลขเด่น4กับ5ผมเน้นในที่เลข4นะครับจับที่49 40 41ก็จับไปที่40นะครับ3ตัวก็440 540ใครจะจับตัวอื่นก็ได้นะครับ เน้นในที่40ครับก็ตามนี้เนาะลาว HD ต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข91 872เลขเด่นผมให้ที่9กับ1ก็เน้นที่เลข9นะครับ ใครชอบ1ก็จับที่เลข1เนาะ เป็น98 97 92ครับถ้าเป็น1ก็จะเป็น18 17 12 3ตัว297แล้วก็397ชุดที่ลุ้นในเน้นในก็เป็นชุด297เนาะ ครับก็ตามนี้เนาะนะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในวันที่ 12 เดือน 10 พ.ศ. 2568 นะครับ โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ